สวัสดีค่ะทุกคนลีลาวดีค่ะ จ้ามื้อนี้ก็พามาดำนาเนาะค่ะ <laughs> ดำนาบ่ทันแล้วอยู่ นี่ก็เป็นคลองใส่ไก่ในในนาค่ะปลาหลายหลาย ทางทั้งฝั่งนั้นก็จะเป็น อ้อยกับ ไอ้บักพร้าวเนาะค่ะ ทีนี้ฝนกำลังตกจ้านี่ครึ้มครึ้มมาแล้วครึ้มมาแล้ว ข้างนั้นก็เป็นอ้อยข่าเนาะค่ะอ้อยข่า แล้วก็กล้วยค่ะต้นกล้วย ตอนนี้ก็อยู่อีกฝั่งหนึ่ง นี่เป็นฝรั่งกิมจูนะคะ โอ้ย นกกระย่างขาวบินพรึบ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  หากินบักหอยค่ะ นั่นแหละค่ะที่ไปดำมือนี่นู่น มาดำหน้าจ้ามาดำหน้า ฝนกะกำลังสิมา แบบนี้ต้องได้ฟ้าวกลับบ้านเพราะว่า แม่อยู่เรือนผู้เดียว ฝนกำลังมา แต่ว่า ไกลๆพุ่นก็ได้ยินเสียงฝนมาและค่ะ เดี๋ยวสิมาเบิ่งหม้องนอนเซามีแฮง <laughs> หรือว่าหม้องนอนเว้นนั่นเอง นี่เอ้ย อุ้ยเสียงฝนใหญ่กำลังมาเนี่ย ท่านหอนเฮือนบ่เนาะ นี่ล่ะค่ะอู <laughs> หม้องนอนเว้นค่ะหม้องนอนเว้น หม้องนอนเว้น อุ้ยเสียงฝน เห็นนกกระย่างขาวบ่ค่ะพู้นเพิ่นมาหากินหอยกินปลาขอน ถ้าเบิ่งยามปลาขอนนี่บ่ยั่งเด้เพราะว่า ถ้านกได้ลงนี่ เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อย ตัวนี้เป็นคลองใสไก่ค่ะ อยู่ในนา ฝั่งนั้นฝั่งนี้ก็จะมีต้นพร้าวน้ำหอมค่ะ พร้าวน้ำหอมแล้วก็สลับเอสลับกับไอ้หมากแคะหมากเตี้ย แล้วก็ฝรั่งกิมจูค่ะ ฝนกำลังมาสิได้เข้าไปในเถียงได้นี่ ฟังเสียงฝน มื้อนี้มาดำนาค่ะ มากินข้าวปลา เดี๋ยวไปเบิ่งว่าต้มปลาแล้วหรือบ่ ก็จะมีเมนูมื้อนี้มีตำบักหุ่งมีต้มปลาค่ะ <laughs> ปลาก็เอาขึ้นจากนี่ละ <laughs> ขึ้นจากนี้ อุ้ยเสียงฝนขึ้นมาแฮง โอ้กล้วยค่ะ กล้วย อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้าค่ะ กล้วยน้ำว้า สามเครือ เครือหนึ่งอยู่ข้างกัน โอ้ฝนแห้ง เสียงฝนได้ยินเสียงฝน เป็นบักพร้าวกำลังสิถอก เครือนี้ยังออกดอกค่ะ ออกดอกแล้วล่ะ อยู่บนคันนาค่ะ นี่ก็เป็นปลูกผักกะแยงค่ะ หน้าผักกะแยง <laughs> นาผักกะแยงค่ะ เราก็เอามาปลูกค่ะ ปลูกได้สองมื้อ ย้ายจากไอ้ไร่นาที่ดำ เพราะว่าเราต้องได้ไถ ย้านไถแล้วมันดับ เลยย้ายมาไว้มุมนี้ค่ะ อันนี้เป็นผักกะแยง หอมดอกผักกะแยงค่ะ นี่นาข้าว นั่นนั่นเป็น เป็นอ้อยคั้นน้ำค่ะ เสียงฝนตกอยู่พู้นไกลไกลแต่ว่าได้ยินเสียงอยู่ ที่เห็นเขียวอ่อนอ่อนเอเขียวอ่อนอ่อนเหลืองเหลืองนั่นคือที่ดำไปมื้อเช้ากับมื้อวานนี้เนาะค่ะ นี่เป็นนาดำค่ะ นาดำ นาดำค่ะ นาผักกะแยง ปลามันก็สิมาเล่นบุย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 อยู่นี่ล่ะ เขาเอิ้นอิหยัง บ๊วยบ๊าย บ๊วยบ๊าย <laughs> นี่ค่ะนี่ อู้ อันนั้นก็กกค่ะ กกแต่บ่ได้บ่ได้เพียน เพราะว่าคายาก <laughs> จักแม่นยากหยังแหน่นะเจียวเอ้ย แน่ฝนเริ่มผิวมาแล้วค่ะ เขา นั่น โอ้มืด เห็นบ่ค่ะ ฝนมาแล้ว เข้าเถียงเข้าเถียง ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเปียก เดี๋ยวเปียกค่ะ เดี๋ยวเปียก เข้าเถียงก่อน ฝนตกบ่ทั่วฟ้า <laughs> เป็ดลอยน้ำ อู้ ปลาบ่อน กำลังมาค่ะ ฝนใหญ่กำลังมา เดี๋ยวพาไปเบิ่งเป็ดน้อยอยู่ในซุ้ม เบิ่งได้บ่ฮึผิดบ่ฮึบ่เบิ่งดีกว่าเนาะ เบิ่งได้บ่ <laughs> ผิดกฎหรือเปล่า เป็ดน้อยค่ะ เอาไว้เพราะว่าย้านหมามันกัด อย่างนี้ได้ไหม เป็ดกาบ้านเจี๊ยบเอิ้นเป็ดกา เป็ดกาน้อยกำลัง กำลังใหญ่ โอ้ลินมาแล้วพู้นเพิ่นเล่นน้ำ เป็ดใหญ่ค่ะ เป็ดใหญ่ ว้าย
เหลือป่าอันนึงเหลือป่าอันนึง ปลาตะเพียนปลา
โอ้ กินข้าวแล้วติ
กินละคร แม่แบบแบบ
บรรยากาศทุ่งนาค่ะ
กำลังมันคือเถา
กินข้าว กินข้าว <laughs> ง่ายแต่เหลือก
คนกับมันเถาด้วย
ฝนก็มาแล้ว
ต้องแกะเบอร์อย่าต้มปลา
เม็ดกฐิน ตำบักหุ่งต้มปลาค่ะ อันนั้น ซั่วข้าวปุ้น มากินข้าวเด้อค่ะเด้อ มันตกอ้อมอยู่นี่
ต้องมียาเป็นเป็นเลี้ยงแต่ เลี้ยงแต่อัน
บรรยากาศค่ะ อยู่นานี่ล่ะ
เลี้ยงแต่อันปลาเลี้ยงแต่อัน
มื้อนี้มาดำนาค่ะ <laughs> สามาดำนาฝนมาซ้ำ โอ้ย แต่ว่า อันนี้คอก คอกหมูค่ะ คอกหมู เสียงฝน ออกไปบ่ได้ย้านฝน <laughs> กะหม่อมบ่ทันหุ้ม <laughs> นี่ก็เพิ่งดำแล้วประมาณสองสามมื้อค่ะ อู้มืด จ้าสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องพอส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ ฝนตก ไอ้ย้าน <laughs> ย้านฝน ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะ ลีลาวดี ขอพอแค่นี้ก่อน เจอกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า อุ้ยฟ้าร้อง